สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมใหม่ ISUZU D'MAX V-CROSS MAX 4x4 4x4 ขีดสุดแห่งสปอร์ตออฟโรด รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power ก็จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้ 6 สปีด พร้อม Revtronic กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดให้เลือกนะครับ V-CROSS MAX เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time ก็คือเราสามารถปรับเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อก็ได้ หรือจะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อก็ได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็สภาพเส้นทาง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วบ้างนะครับ ด้านหน้าก็หล่อเหมือนเดิมครับ กระจังหน้าพร้อมคิ้วขอบฝากระโปรง Engine Hood Garnish ดีไซน์รับกันกับคิ้วบนโคมไฟตรงนี้สีเทาดำ ดูแล้วสวยเข้มทรงพลัง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi-LED ก็คือเป็นไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทาง พร้อมไฟ multifunctional daylight สวยระยิบระยับ พร้อมไฟตัดหมอก แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกสีเทาดำ รองรับด้วย front bumper guard หรือที่เราเรียกกันว่าการ์ดกันชนหน้าสี two-tone อันนี้ดีไซน์ใหม่เลยนะครับ สปอร์ตเข้ม ยาวปกคลุมด้านหน้าซ้ายขวา เดิมก็จะสั้นไม่คลุมนะครับ และนี่ก็ใหม่เลยครับ เพิ่มความโดดเด่น ตกแต่งบนกันชนหน้าตรงนี้ bumper garnish สีเทาดำใหม่เลยครับ รับกันกับชุดกระจังหน้า เท่มองดูแล้วมีมิติมากขึ้น เดิมก็จะพ่นสีตามตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างแบบหลายมุมมองกันนะครับ คิ้วซุ้มล้อก็ดูเรียบร้อยไม่เทอะทะ สวยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่ครับ เข้มสะดุดตา ใหม่ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว สี two-tone ปัดเงา สวยใส ตัดกับสีดำ matte black ดำด้านก็ดำแมนแมนขอสามพยางค์เข้มข้นขึ้น เดิมก็จะเป็นสีเทาดำเงานะครับ มาดูบั้นท้ายด้านหลังดูแบบหลายมุมมอง ด้านตรงด้านข้าง ก็จะมีกระบะ liner พร้อมชุดเสริมขอบกระบะ liner ดีไซน์มาเฉพาะ V-CROSS MAX นะครับ ฝาท้ายกระบะดีไซน์แบบนูนขึ้นเป็น 3 มิติ พร้อม built-in สปอยเลอร์หลังมาบนฝาท้ายกระบะ สวยด้วยใช้งานได้ด้วยนะครับ พร้อมกล้องหลัง built-in มาในมือเปิดฝาท้ายกระบะโครเมียม และนี่ครับ ใหม่เลยครับ กันชนหลัง ดีไซน์ใหม่ สีเทาดำ แข็งแรง ดูสปอร์ตขึ้นเยอะครับ เดิมก็จะกว้างกว่านี้หน่อยนะครับ ก่อนเข้าไปชมข้างในนี่ครับ กุญแจอัจฉริยะ Isuzu Genius Entry ใช้งานง่าย สะดวก เท่ ทันสมัย ใช้คู่กับปุ่ม Push Start ในการสตาร์ทเครื่องยนต์ มีคลิปวิดีโอรีวิวแนะนำการใช้งาน ลองเข้าไปชมกันนะครับ ภายในห้องโดยสารล่างจดเพดาน ก็จะออกโทนสีเทาดำ ดูเข้มแข็ง สปอร์ตมั่นใจ ตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาล โขดหินดินทราย ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติดีนะครับ และนี่ก็ใหม่ครับ เบาะนั่งกึ่งหนังแท้ ก็จะดูสว่างกว่าเดิมนิดนึง สีน้ำตาลดำ เดินด้วยด้ายสีส้ม พร้อมสัญลักษณ์ V-Cross ปักอย่างเท่งานละเอียด หรู เรียบร้อยดีครับ Isuzu iConnect เครื่องเสียง Isuzu Surround Sound System ขนาด 8 นิ้ว พร้อม Navigator สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายกับสมาร์ทโฟน Air Mirroring ผ่าน Wi-Fi Dongle ใหม่ เปลี่ยนโหมดได้ฉับไว เชื่อมต่อเครื่องหนึ่งอยู่ เปลี่ยนเป็นอีกเครื่องหนึ่ง เพียงแค่กด Disconnect ปลดการเชื่อมต่อ ก็สามารถเชื่อมต่อเครื่องใหม่ได้เลยสะดวกดีครับ อันนี้ก็ใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับ V-Cross Max กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ จะปรับลดแสงสะท้อนที่จะมาเข้าตาคนขับโดยอัตโนมัตินะครับ พร้อม built-in กล้องหน้า บันทึกภาพวิดีโอข้างหน้าขณะขับขี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกับที่ติดใน m ิ X เลยนะครับ สวยแข็งแรงมั่นคงไม่เกะกะครับ ใช้งานง่าย มีคลิปวิดีโอแนะนำการใช้งานที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ ลองเข้าไปชมดูนะครับ จอแสดงผลก็จะกว้าง 4.3 นิ้ว ใหญ่ชัดเจนดีครับ เวลาขับรถก็มองได้ชัดครับ ตัวเลนส์กล้องที่บันทึกภาพวิดีโอนี้ก็เป็นเลนส์กว้าง 140 องศานะครับ เก็บภาพได้ซ้ายขวาได้สมบูรณ์แบบครับ ตัวเลนส์กล้องนี้ก็จะสามารถปรับมุมได้นะครับ เผื่อเวลาเราปรับกระจกมองหลัง เราก็ได้ปรับมุมกล้องให้ครอบคลุมที่เราต้องการนะครับ มีฟังก์ชันบันทึกอัตโนมัติเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะลืมกดบันทึกจะพลาดโอกาสสำคัญนะครับสำหรับ SD card ขนาด 32 GB นี่นะครับ บันทึกความละเอียดได้สูงสุดแบบ Full HD นะครับ ก็จะบันทึกได้นาน 4 ชั่วโมง 25 นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะตั้งความละเอียดน้อยลงนะครับ ก็จะบันทึกได้นานขึ้นนะครับ เช่นความละเอียด 1280 คูณ 720 พิกเซล 30 เฟรม ก็จะบันทึกได้นาน 8 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับ แล้วการบันทึกนี่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าบันทึกแล้วการ์ดเต็มแล้วจะหยุดบันทึกนะครับ ไม่พลาดโอกาสสำคัญ จะเป็นมีฟังก์ชันบันทึกวนทับโดยอัตโนมัตินะครับ วนไปเรื่อยๆครับ มีฟังก์ชันบันทึกเสียงสนทนาภายในห้องโดยสารได้ด้วยนะครับ สามารถเปิดบันทึกเสียงก็ได้ ปิดบันทึกเสียงก็ได้นะครับ เผื่อความลับรั่วไหลครับ แล้วก็จะมีวันที่เดือนปี แล้วก็เวลาโชว์ด้วยนะครับ เผื่อใช้เป็นหลักฐานได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดหนีเที่ยวก็เป็นหลักฐานได้เหมือนกันนะครับ มัดตัว และที่สำคัญมีระบบ G sensor ด้วยนะครับ ก็จะเป็นระบบตรวจจับแรงสั่นสะเทือน เช่นเมื่อเกิดการชนกัน ระบบก็จะบันทึกเป็นไฟล์พิเศษ เรียกว่าไฟล์ Read Only ประมาณ 30 วินาที ไฟล์ Read Only เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไฟล์พิเศษที่ป้องกันการบันทึกวนทับโดยอัตโนมัติ โดยไฟล์ปกติ แล้วก็จะจัดเก็บแยกกับไฟล์ปกตินะครับสำหรับฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็ยังมีอีกหลากหลายนะครับ ลองเข้าไปชมคลิปวิดีโอที่ผมรีวิวไว้นะครับ แต่ก็นานหน่อยนะครับ ประมาณ 4-5 นาที แต่ถ้าชมจบก็ใช้งานได้คุ้มค่าครับ ตัวนี้เจ๋งจริงๆอะครับสำหรับ V-CROSS MAX เกียร์ออโต้เนี่ยนะครับ ก็จะมีระบบความปลอดภัยเพิ่มมาหนึ่งอย่างนะครับ เป็นระบบ BOS Brake Override System เป็นระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกนะครับสำหรับท่านที่สนใจติดต่อสอบถาม แตะที่สามเหลี่ยมชี้ลงด้านขวาใต้วิดีโอ ก็จะมีราคารุ่นสีของ V-CROSS MAX ทุกรุ่น ให้เปรียบเทียบราคาดูนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรของฝ่ายขายออนไลน์ ไว้ add friend ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตามสะดวกนะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ ขอบคุณครับ